วันนี้นนทบุรีบ้านเราลมหนาวก็พัดมาอีกระลอกหนึ่ง ปนกับฝุ่นที่มีอยู่นะคะ พี เอ็ม สองจุดห้า อะไรเนี่ย โหเช้าเช้ามานี่ ท้องฟ้ามืดครึ้มเลยค่ะ เราก็นึกว่ามันเป็นหมอกเนาะ ทั้งมืดทั้งเหมือนเป็นละอองอะ ที่ไหนได้คือฝุ่น บอนสีก็เจอหนาวอีกระลอกหนึ่งกำลังจะดีอยู่แล้วเชียว ต้นนี้ชื่อว่าม่วงมงคล เป็นบอนสีโบราณ แต่ว่าเขาไม่ได้ เอ่อย่อส่วนหรือว่ายุบตัวนะคะ เขาก็สวยของเขาอย่างนี้ นี่ค่ะ เออ ก็แปลกดีเนาะ นี่ม่วงมงคล เป็นบอนสีหนึ่งเดียวที่เป็นสีม่วงชัดเจน นี่ สวยมากค่ะ ต้นใหญ่นะ ข้างๆเราก็จำไม่ได้แล้ว อันนี้ยุบตัวเหลือแต่หัว ก็มีหลายอย่างนะที่ไม่ได้ยุบ มันก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน อันนี้คือนาคราช นี่ หรือห่อเงินห่อทองแล้วแต่จะเรียก เขาเหมือนกันนะคะ แยกกันแทบไม่ออกอะ่ะ แล้วแต่อารมณ์ค่ะ นึกชื่ออะไรออกแล้วก็เรียกชื่อนั้น และอันนี้ก็คือ หนุมานขัดสมาธิ ใบใหญ่ค่ะนี่เบิ่มเบเทิม ต้นนี้ก็ไม่ยุบตัว อยู่ดีค่ะ และอันนี้ก็คือเมืองฉิมพลี เมืองฉิมพลีนี่ต้องเจอแสงแดดเยอะๆนะ ถึงจะออกสีออกลาย ถ้าอยู่ในร่มคือเขียวปีเลยค่ะ นี่บอนสีสวยๆ ใครที่เลี้ยงบอนสีแล้วกลัวยุบตัวนะ ก็คือไม่ต้องไปกลัวมันหรอก มันก็จะมีบางกระถางที่ยุบ บางกระถางที่มันไม่ยุบ เราก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน เราใช้ดินในการปลูกเหมือนกันค่ะ ทำทุกอย่างเหมือนกันเลย ก็แปลกใจเนอะว่า เอ๊ะทำไมเขายุบ นี่ สวยไหมล่ะ ให้เจอแสงหน่อยนึง ขยับหาแสง นี่คือลูกไม้ ได้แสงนะคะ สีสันออกเลยค่ะ ถ้าไม่เจอแสงก็เป็นสีเขียวเหมือนกัน นี่เห็นไหม มันก็จะมีสวยๆนะคะ แล้วที่ยุบตัวก็จะมีออก นี่แทงหน่อขึ้นมาแล้ว ออกเป็นหลอดแล้ว นี่ค่ะ และนี่ก็เริ่มแตกขึ้นมา และนี่ก็เป็นไก่ ไก่แก้วตัวงาม นี่หลังจากที่ยุบตัวไปก็ทยอยโผล่ขึ้นมา เวลาเขาออกขึ้นมาเนี่ย สีเขาจะสวยนะ นี่แดงเข้มเลย ปกติมันไม่ได้แดงขนาดนี้นะ นี่เห็นไหมคะ การยุบตัวของบอนสีก็มีผลดีนะ เหมือนเขาได้พักผ่อนบ้างอะ่ะ จะให้เขาสวยอยู่ทั้งปีทั้งชาติมันก็คงจะยังไงอยู่นะคะ ธรรมชาติเขาสร้างเขามาให้เป็นแบบนี้ หลังจากที่พักหัว เขาก็สวยเลยค่ะ สวยกว่าเดิมด้วย นี่ อันนี้ก็เป็น บอนโบราณค่ะ เจ้ากรุงไกเซอร์นะคะ ตอนแรกช่วงกระแสเขาก็เรียก บางคนเรียกเจ้ากรุงไก่เซอร์ เอ๊ะ เราก็อะไรวะ ไก่เซอร์ แล้วมันจะสวยเหรอ มันเป็นไก่เซอร์อะ อ๋อ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ ต้นนี้ไม่ทราบชื่อค่ะ บอนโบราณ ก็สวยไปอีกแบบหนึ่งนะ มีจุดนะคะ เป็นเม็ดเม็ด เอ่อ อยู่บนใบสีเขียวกระดูกสีแดงค่ะ ต้นนี้ไม่ยุบค่ะ จะสวยไปไหน ไก่ฝรั่งอยู่ดีค่ะ เป็นฟอร์มกอ นี่ ก็จะมีบางกระถางนะคะ หลอมแหลม แล้วก็นู่นเห็นไหมเป็นกอเป็นพุ่มค่ะ ไม่ใช่ว่ามันจะขี้เหร่นะ บอนหน้าหนาว มันก็จะมีประปนกันไป นี่แตกขึ้นมาใหม่ๆก็สวยค่ะ เดี๋ยวพอสักพักหนึ่งขึ้นฟอร์มกอสวยเข้าไปอีก โอ้ยเดินมามุมนี้เจอ นี่ ดอกเขาเป็นพวงเลย เป็นไม้พุ่มสูงประมาณเมตรกว่านะ เขาชื่อว่าสร้อยสายเพชร นี่ สร้อยสายเพชร สวยไหมล่ะ เห็นในตอตอเขาไลฟ์สดขายต้นละร้อยกว่าบาท ของเราปลูกไว้นานแล้วค่ะ สูงน่าจะประมาณเมตร เมตรเจ็ดสิบได้ ต้นนี้นะ ทยอยออกดอกแล้ว โอ้โห ออกปีละครั้ง นี่ดอกตูมนะ เดี๋ยวพอเขาบานนี่เขาจะดูสะพรั่ง สวยงาม นี่เป็นอีกมุมหนึ่ง นี่เขาก็จะ ย่อส่วนเล็กลงในหน้าหนาว ไม่ใช่ว่าจะหายไปซะทีเดียวนะคะ บางกระถางเขาก็ย่อส่วนเล็กลง เดี๋ยวพอหมดฤดูหนาว เข้าหน้าฝนเขาก็จะสวยค่ะ นี่ ต้นจิ๋ว ดูเหมือนต้นจิ๋วนะ หัวใหญ่นะเนี่ย ถ้าขุดมานะ ถ้าใครจะผ่าหัวเนี่ย ขุดมาหัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่หัวเขา แต่ตอนนี้ไม่รู้จะผ่าไปไว้ไหนแล้วค่ะ มันเยอะ ที่เราผ่าไว้งอกก็เต็มอับเลย เราก็ไม่ยังไม่รู้จะลงปลูกตรงไหน สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ ถ่ายให้เพื่อนๆดูเท่านี้ก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ